โอ้โห อาจารย์ไม่เห็น ต้องรีบถอดแต่ก่อนที่อาจารย์มา จะใส่เรียบร้อย อาจารย์เอาเป็นโจร นะ ของหาย
นักเรียนวันนี้จะมาเรียนกันเฮ้ย มึงทำอาชีพขายผ้าอยู่นะ ฮะ
ไม่ได้ทำครับครูพอดีบ้านที่บ้านหนาวครับ
มันขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยฮะ ที่บ้านผม อุณหภูมิติดลบห้าสิบองศาฮะ
เออ ช่างแม่ง และนี่ก็คือวิธีที่สอง ในการไปโรงเรียนตอนเช้าเมื่อเวลา เย็นฉับพลัน วิธีที่สองก็คือ แกล้งป่วย
เฮ้ยโอ้ย ครึ่ง โอ้ย
เอาไปโรงเรียนไปโรงเรียน
พ่อ
อืมทำไมกัน
วันนี้วันนี้ไปไม่สบายเลยฮะ
เอาเหรอ
รู้สึกเป็นปวด ปวดหัวเป็นไข้ไตอักเสบตัวร้อนปวดหัวปวดฟันปวดไข่ปวดเอ็นค่ะ
เรื่องเรื่องแม่งเนี่ย ยาด้วยมึงอ่ะ
ครับผม
ช่วงนี้นี่เด็กป่วยกันบ่อยอากาศเปลี่ยนแปลง
ปวดท้อง ว่ากูไปโรงเรียนเออดอต่อนี่เหี้ย
เฮ้ยอะไรนะ หายดีป่ะ
ยังนะตะกี้ปวดหลังเลยลุกขึ้นมายืดหน่อยเดี๋ยวครับพ่อ
ฮะ นอนนะนอนพักผ่อนพักผ่อน
ผม ฝันดีพ่อ วิธีที่สามเราต้องสร้างความอุ่นให้กับร่างกาย ในการวิ่งไปโรงเรียนฮะ โอ้สร้างความอบอุ่นอบอุ่นเว้ย ไปแล้ว เอาเรียนโรงเรียน จ้าจ้ามาแล้วฮะ โอ้เหนื่อยแทบตาย
หนาวไหม
หนาว
อ้าวมึงไม่อุ่นนะ
ก็อุ่นแล้วนี่ไงวิ่งมาจ้ะวิ่งจากบ้านมาโรงเรียนเลยเนี่ย
อ้าวมึงอุ่นไหม
อุ่น
มึงแต่งตัวเหี้ยไหม
เป็นเทรนใหม่ฮะ
แล้ววันนี้มึงจะเรียนไงฮะเหงื่อองเหงื่อออกหมดอะ
แก้ เรียนได้
เหม็นเนี่ย
ไม่เหม็นผมมี มีสับปะรดหัวหัวทองมาฮะ
ดีละ
นะ นะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปกันไปก่อนนะฮะอย่าลืมอยาก <laughs> ต้องขยันไปโรงเรียนเพื่อชาติและสังคมไทยกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
อืม
อะไรยัง